สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Pick a Card ค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าพลังงานของคุณในตอนนี้ส่งอะไรออกไปให้คนที่มองเห็นคุณนะคะ เขาอาจจะเห็นคุณบนสื่อโซเชียลมีเดียก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเห็นในชีวิตจริงก็ได้นะคะ เพราะบางทีแล้วเนี่ยแค่พลังงานก็พูดแทนตัวเราได้มากกว่าคำพูดนะคะ เพราะฉะนั้นลองตั้งจิตให้สงบค่ะ เลือกไพ่ที่รู้สึกเชื่อมโยง แล้วมาดูกันค่ะว่าคนที่เห็นคุณเขารู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่หัวข้อ pickacard นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ subscriber ที่น่ารักค่ะ ผู้ชมที่น่ารักนะคะ แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักด้วยนะคะ สำหรับ time stamp นะคะ เมย์แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้วค่ะ เลือกไพ่ใบไหนก็ไปคลิกที่ time stamp ของไพ่ใบนั้นเพื่อฟังคำทำนายได้เลยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของคุณแล้วก็คนนั้นด้วยนะคะ ใครคนนั้นนะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีกุม ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมีน และชาวราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่หัวข้อของเรากันนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ส่งอะไรออกไปให้กับคนที่มองเห็นคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนนิ่งๆนะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่นิ่งค่ะ นิ่งแต่ว่าฉลาด คุณเป็นคนที่ฉลาดแต่คุณไม่พูด คุณรู้ทุกอย่างแต่คุณแค่ไม่พูด แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่คิดก่อนพูดด้วยค่ะ เป็นคนที่คิดเยอะ คุณเป็นคนที่ชอบเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของอารมณ์รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่นิ่งสงบสุขุม เป็นคนฉลาดมาก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดมาก แต่คุณน่ะไม่ใช่คนที่โอ้อวด คุณน่ะไม่ใช่คนที่จะไปป่าวประกาศบอกใครว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณคิดยังไง หรือฉันรู้ทันเธอนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คุณจะพูดแค่เรื่องที่จำเป็นต้องพูด แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งในบางจังหวะของชีวิต คือคุณอ่ะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลายๆด้านนะคะ คุณอ่ะเป็นคนที่มีทักษะในการใช้ชีวิตเยอะ มีประสบการณ์เยอะ บางครั้งอะเขาเดาคุณไม่ออกหรอกว่าคุณอะคิดอะไร คุณอะเป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนที่มีความอบอุ่น เขาก็รู้สึกว่าคุณอะ balance ชีวิตของตัวเองได้ดี มีการจัดระเบียบชีวิตได้ดี แต่ว่าในบางครั้งคุณอาจจะมี ความลังเลใจในบางเรื่อง มีความไม่มั่นใจในบางเรื่องนะคะ บางท่านคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้สงสัยนะคะ เขารู้สึกว่าการเข้าใกล้คุณเนี่ย ทำให้หัวใจของเขาอ่อนโยน คุณเป็นคนที่มีความรัก มีความเมตตาให้กับผู้คนนะ เป็นคนใจดีค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบมองการไกล แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยแอบเป็นคนที่คิดมากนิดหนึ่งนะคะ เป็นคนที่รู้สึกอะไรก็ไม่ค่อยพูดออกมา คุณเป็นคนขี้ระแวง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ คุณเป็นคนที่ช่างสังเกต สังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าคุณไม่เอาอะไรก็คือไม่เอาเลย คุณดูเป็นโลกทั้งใบให้กับใครหลายๆคนได้นะ เป็นที่พึ่งให้กับใครหลายๆคนค่ะ แล้วคุณเนี่ยก็ดูมีความสุขในแบบของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่กับความสงบในจิตใจนะคะ อาจจะเป็น introvert แบบนี้ด้วยก็ได้ เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม แต่คุณเนี่ยก็มีความสุขในแบบของคุณนะคะ คุณดูมีความสุขจังเลยในโลกของคุณนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ไพ่พูดมาเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อความรู้สึกของพวกเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีอิสระในชีวิตมากๆเลย เขารู้สึกว่าคุณมีความสุขในแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ไม่ต้องให้คนอื่นมาเติมเต็ม คุณก็มีความสุขได้ เขารู้สึกดีนะเวลาที่เขาได้เห็นคุณได้อยู่ใกล้ๆคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือภาพฝันภาพจินตนาการของเขา ถ้าคนรอบๆข้างคุณเป็นเพื่อนคุณ เพื่อนสนิทคุณ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณแบบนี้ค่ะ เขาก็รู้สึกยินดีกับเวลาที่คุณมีความสุข หรือบางท่านเนี่ยเขาอาจจะมองว่าอยากมีความสุขแบบคุณจังเลย อยากเป็นให้ได้แบบคุณ แต่ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคู่รักของคุณหรือว่าเป็นคนคุยเป็นคนเก่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตัวเขาจินตนาการถึงการสร้างครอบครัวกับคุณ ว่าถ้าเขาได้คุณเป็นแฟนหรือถ้าเขาได้คุณเป็นคู่ชีวิตเนี้ย มันคงดีจังเลยนะเมย์รู้สึกว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของคุณนะอยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ หรือถ้าบางคนที่เขาเป็น เอฟ ซี คุณนะ หรือว่าถ้าเขา สนใจชีวิตของคุณมากๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นให้ได้แบบคุณ คุณเนี่ยเป็นเหมือนไอดอลของเขาเลยเขาอยากที่จะมีชีวิตแบบคุณแล้วก็ไม่ว่าเขาเห็น ความสามารถของคุณในหลายๆอย่างแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากเป็นให้ได้แบบคุณอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าคนที่เขาส่องเขามองคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงในจิตใจรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเขาก็อยากที่จะเป็นแบบนั้นอยากที่จะใช้ชีวิตของพวกเขาให้เหมือนคุณเนี่ยแต่คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง จะให้เขามามีชีวิตเหมือนคุณก็ไม่ได้คุณจะไปมีชีวิตเหมือนเขาก็ไม่ได้เขาอาจจะเห็นคุณเป็นไอดอลแต่ทุกๆคนก็ต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเองนะคะถ้าคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยไม่บอกเลยว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วอ่ะบอกเลยว่า เขาได้จะจินตนาการถึงความสุขที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันจินตนาการถึงความเป็นคุณจินตนาการถึงภาพฝันที่จะแต่งงานกับคุณอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะอยากเริ่มต้นใหม่เขารู้สึกโดดเดี่ยวในวันที่ไม่มีคุณพลังงานของคุณตอนนี้ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว พอเขาได้แต่คิดถึงคุณแล้วก็จินตนาการถึงเรื่องของคุณนะคะ เดี๋ยวขอให้คำแนะนำ ความรู้สึก คุณเนี่ยมี อิทธิพลกับความรู้สึกของคนที่พบเห็นคุณนะคะ ไม่ว่าพลังงานของคุณมันไปสัมผัสหัวใจของเขาได้อะ ไปสัมผัส สิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของเขาได้ เวลาที่เขาเห็นคุณเขารู้สึกว่าคุณมีพลัง คุณมีแสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้นนะสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่คุณต้องรักษาเอาไว้นั่นก็คือในส่วนของพลังงานของคุณ พยายามทำพลังงานของคุณให้มั่นคงนะคะพลังงานที่มั่นคงเนี่ยเกิดจากตัวคุณเองดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาสู่สนามพลังงานของคุณ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการคนที่เขาพบเห็นคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวของคุณแม้กระทั่ง ความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปคนคุยเก่าแฟนคุณคู่ของคุณ เขามองคุณดีมากๆนะคะสำหรับพลังงานที่มันเกิดขึ้น คุณเป็นเหมือนความอบอุ่นคุณเป็นความสุขให้กับพวกเขาเวลาที่พวกเขาได้มองถึงคุณแม้กระทั่งศัตรูของคุณเนี่ยเขาก็ยังมองคุณดีเลยเขาก็ยังมองว่าคุณเนี่ย ดูมีความมั่นใจในตัวเองดูสงบอยู่กับตัวเองไม่มีใครทำร้ายคุณได้ต่อให้เขาจะไม่ชอบคุณหรือต่อให้เขาจะสาดพลังงานลบๆใส่คุณอะสุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะว่าสนามพลังงานของคุณมันเต็มไปด้วย ความเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะมีความเครียดมีความไม่สบายใจอยู่บ้างมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ค่ะ แต่พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ต่อให้จะเจอกับปัญหาอะไร คุณก็สามารถที่จะจัดการมันได้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ใครๆก็ยอมรับในส่วนนี้ของคุณ สิ่งที่ไม่เห็นได้ชัดเลยก็คือความรู้ความสามารถความเก่งของคุณ อันนี้คือสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธเลย อันนี้คือจุดยืนของคุณ คือจุดแข็งของคุณ ความเก่งการพัฒนาตัวเองของคุณเนี่ยค่ะ เป็นที่ประจักษ์ให้กับผู้คนที่เขาพบเห็นคุณนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของคุณ แล้วก็รวมถึงเขาคนนั้นด้วยนะคะ เขาคนนั้นนี่ก็อาจจะหมายถึงคนทั่วๆไปนะคะ ราศีธนู ราศีเมถุน ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ราศีพิจิก ราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่หัวข้อของเรานะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ส่งอะไรออกไปให้คนที่มองเห็นคุณนะคะ เป็นพลังงานรวมๆนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็ว ใจร้อน เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นคนที่หัวดื้อหัวรั้น แต่เป็นคนที่ช่างสังเกต คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการเงินนะคะ การลงทุน เขามองว่าคุณเนี่ย มีเงินแล้ว ทำหลายอย่าง ทำนู่นทำนี่ทำนั่น คุณเนี่ยเป็นคนที่เด็ดขาดมากนะคะ ไม่ว่าผู้คนรอบข้างของคุณหรือว่าคนที่เขาพบเห็นคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่สุขุม ดูเด็ดขาด ดูเด็ดเดี่ยว ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะ คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยใคร พึ่งพาแต่ตัวเอง เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ใครอย่ามาเล่นกับคุณเลยนะ คุณตัดเลยอะ คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมาก บางครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณแอบเป็นคนที่คิดมาก คุณดูเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วคุณก็อาจจะชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณไม่อยากยุ่งกับใครอ่ะ ใครห้ามเข้าไปในโลกของคุณเลยนะ คุณเป็นนักวางแผนตัวยงเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่วางแผนเก่งมาก คุณเป็นคนที่ทำอะไรแบบ มีระบบมีระเบียบเป็นของตัวเองในแบบของคุณ ถ้าคุณคิดมาดีแล้วอ่ะ ใครก็เปลี่ยนใจคุณไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนใจร้อน ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่ถ้าคนคนนั้นมีเหตุผล คุณฟังนะ แต่เขาต้องมีเหตุผล ไม่ว่าคุณจะเข้าสังคมตอนที่ เป็นงานที่สำคัญ คุณให้ความสำคัญกับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว และคนที่สำคัญสำคัญกับชีวิตของคุณ คุณไม่ค่อย เปิดเผยตัวเองให้กับสาธารณะมากสักเท่าไหร่ค่ะ คุณเป็นคนที่พูดดังฟังชัด คำพูดของคุณมีน้ำหนักมาก แล้วคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง คุณเนี่ยมีทางด้านดี แล้วก็มุมร้ายๆ เขาไม่ได้มองคุณว่าคุณเป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์หรือว่า เป็นเด็กเนิร์ดอะไรขนาดนั้นอะ คุณเป็นคนที่ดีได้ร้ายเป็น คุณเป็นคนที่พิพากษาคนด้วยความสัตย์จริง ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง ไม่คือไม่ ใช่คือใช่ คุณเป็นคนที่มีทางด้านที่ดี แล้วก็มุมร้ายๆของคุณ อยากให้คุณโกรธได้เลยนะ คุณโกรธคุณอาจจะไม่ได้แบบไปฟันแทงอะไรใครหรอก คุณอาจจะไม่ได้แบบไปสาดคำหยาบใส่ใครหรอก แต่ความโกรธของคุณอะคือสิ่งที่น่ากลัว คุณอาจจะเป็นคนที่ถ้ามีแฟนก็คือขี้หึง ขี้หวง หวงแฟน รักมากก็หวงมาก เวลาเจ็บก็เจ็บมาก แล้วไม่บอกว่าเวลาคุณโกรธคุณจะเป็นคนที่น่ากลัวใช่ไหม คนรอบข้างของคุณไม่กล้าทำให้คุณโกรธ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณโกรธ มันจะเป็นยังไง แต่บทเวลาที่คุณดีคือคุณดีเลย ถ้าใครไม่ทำให้คุณโกรธ ถ้าใครเข้ามาด้วยความจริงใจ คุณจะให้ความจริงใจตอบ ไม่นึกถึงประโยคที่ใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาคุณร้ายกลับ คุณไม่ได้มา โลกสวยขนาดนั้นอะคุณไม่ได้มาโลกสวยว่า เฮ้ย คนนี้เขาทำไม่ดีกับเรา ไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ คนนี้ทำไม่ดีกับฉันหรอ เจออะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นคนที่ กล้าลุย คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวเอง สิ่งที่ทำให้คนอื่นกลัวก็คือความเด็ดขาดของคุณเนี่ยแหละค่ะ ความเด็ดขาด ความโกรธ เพราะถ้าคุณตัด คุณตัดเลย คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคน แต่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่คุณจะช่วยเหลือ และไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของคุณ คุณเป็นคนที่รู้ว่าควรทำอะไร และ รู้ว่าไม่ควรทำอะไร คุณเป็นคนที่ใช้เหตุและผล ในการเลือกคน บางครั้งคุณอาจจะ มีความใจร้อนในเรื่องของการตัดสินใจกับชีวิตของตัวเอง แต่ คุณก็มีการวางแผนอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณมันจะ ใช้อารมณ์ทั้งหมด คือไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ อารมณ์ก็คืออารมณ์ เหตุผลก็คือเหตุผล ให้มายกตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าคุณรักใคร อันนี้เป็นในเรื่องของอารมณ์ คุณตกหลุมรัก คุณรักเลย แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณอาจจะไม่ใช้อารมณ์ คุณต้องใช้เทคนิค กลยุทธ์ในการวางแผนในการทำงานของคุณ การวางแผนใน planner ของคุณ การมองระยะยาวแบบนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเงินนะ คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเงิน แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในการเงินค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในการเงินในการทำงาน แล้วก็ เป็นคนที่ไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นเขามอง แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่ เลือกแค่คนที่ ทำให้คุณมีความสุข ใครที่เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณ คุณไม่คบ คุณอาจจะคุยได้ แต่คุณไม่ให้ใจ คุณไม่คบ คุณเป็นคนที่ดูคนออก คุณเป็นคนที่ ฉลาด ไม่ว่าคุณน่าจะผ่านอะไรมาเยอะอะ คุณน่าจะแบบ มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับผู้คนค่อนข้างเยอะ มันเลยหลอมรวมให้คุณกลายเป็นคนที่ แข็งนอกอ่อนใน คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะ ชาวกองที่สอง คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตานะ เป็นคนที่ดี แต่บางคนน่ะ คุณก็ใช้มุมที่อ่อนโยนกับพวกเขาไม่ได้ เพราะคนบางคนน่ะก็ต้องถูกสั่งสอนกลับไป เพราะเขาร้ายกับคนอื่นก่อน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ดึงด้านที่อ่อนโยนหรือว่าด้านที่น่ารักออกมาให้กับพวกเขาได้เห็น แต่เขาจะได้เห็นคุณในเวอร์ชั่นที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็ พร้อมที่จะป้องกันตัวเอง ขอดูหน่อยค่ะว่า energy เหล่านี้ทำให้พวกเขารู้สึกยังไง ไม่บอกเลยว่าเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็น เพราะคุณดูแลตัวเองได้ แต่บางครั้งเขากลัว กลัวว่าจะทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่า เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ เขาทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ หรือเขาทำให้คุณต้องตัดเขาอะ มันคงจะไม่มีโอกาสให้เขาได้กลับเข้าไปในชีวิตของคุณอีกแล้ว บางครั้งความเด็ดขาดของคุณ คำพูดของคุณ ความจริงจังของคุณ มันแอบไป สะกิดใจของเขาบ้างในบางครั้ง แต่เขาก็เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น เขาเข้าใจอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนแบบนี้ เมย์สัมผัสได้ถึงพลังงานของคนที่ไม่เท่าเทียม คุณปฏิบัติกับคนไม่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่คุณรู้ว่าคนคนไหนอ่ะที่คุณต้องเป็นใคร เวลาที่คุณเจอคนที่เขาใจร้ายอ่ะ คุณใจร้ายกลับ เพื่อที่จะปกป้องความรู้สึกของตัวเองและคนที่คุณรัก คุณไม่ได้แค่ปกป้องตัวเองนะ มุมร้ายๆของคุณเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าคุณปกป้องแค่ความรู้สึกของคุณ แต่คุณอาจจะปกป้องคนที่คุณรักและคนที่อ่อนแอกว่า และอีกบางมุมหนึ่งของคุณก็คือมุมที่คุณบริสุทธิ์ มุมที่คุณมีจิตใจที่อ่อนโยน มุมที่คุณใจดีอ่ะ คุณจะมีไว้ให้กับคนที่คุณรักและรักคุณ เพื่อนสนิท พ่อแม่ พี่น้อง หรือ คนที่เขาอ่อนแอกว่าคุณ หรือคุณเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้มีพิษมีภัยกับคุณ คนที่ support คุณ คุณจะสวมบทเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ อันนั้นนะคือแก่นแท้ของคุณจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครบางคนทำให้คุณต้องปกป้องตัวเองอ่ะ อันนั้นอ่ะคือมุมที่คุณดึงออกมา เป็นเวอร์ชั่นที่แบบฉันต้องดึงออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาเจอคุณอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ และใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เขาค่อนข้างที่จะชื่นชมคุณนะที่คุณเป็นแบบนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจในสิ่งที่คุณเป็น แต่ก็อย่างกับที่บอกค่ะว่าบางครั้งเขากลัว กลัวความเด็ดขาดของคุณ เพราะว่าบางครั้งที่คุณพูดอะไรอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะมีเหตุผลด้วยในบางเรื่อง และคุณพูดแค่ความจริง และคนที่โกหกหรือว่าคนที่เขา เสแสร้งอ่ะ เขามักจะกลัวความจริงนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไม่รู้สึกว่าเขาชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็น แต่ก็แอบกลัว กลัวว่าถ้าทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย คุณจะโกรธเขาไหมนะคะ ก็ก็แอบมีแบบกลัวแล้วก็เกรงใจ อืม บางคนเนี่ยเขาก็เกรงใจคุณด้วยเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความเคารพคุณมากๆนะคะ จะประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สอง สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คลัคนาราศีของพวกเขา แล้วก็ของคุณด้วยนะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ราศีตุล ราศีกัน ราศีมีน แล้วก็ราศีธนูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะ มาเข้าสู่หัวข้อของเราค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้ส่งอะไรออกไปให้คนที่มองเห็นนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณที่ส่งไปให้คนอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งค่ะ เป็นคน friendly เป็นคนน่ารัก เป็นที่รักของเพื่อนฝูง แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆนะ คุณก็มีความระแวดระวังตัวเองอยู่พอสมควรค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนใจดี เป็นคน อบอ้อมอารีมีเมตตาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็เป็นคนที่เด็ดขาด คุณไม่เหมือนชาวกองที่สอง คุณเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งใน ต่อให้ภายนอกของคุณเนี่ยจะดูเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวาน แต่ถ้าคุณตัดสินใจขึ้นมาก็คือตามนั้น ตามนั้นคือจบ คุณเป็นคนที่มองการไกลค่ะ เป็นคนที่วางแผนในระยะยาว เป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล รักครอบครัว สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือคุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ และให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวมากๆค่ะ แล้วก็อาจจะรวมถึง ตัวคุณเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับผู้คนได้ด้วย เวลาที่คุณเจอคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก หรือกำลังลำบากเนี่ย คุณจะเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับเขา คุณลองสังเกตดูนะ หลายๆครั้งคุณใจดีจนคุณโดนเอาเปรียบ เวลาที่คนอื่นตกทุกข์ได้ยาก มีปัญหา เขานึกถึงคุณ แต่บางครั้งเขามีความสุข เขาไม่นึกถึงคุณ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานมากๆ เป็นคนที่ตั้งใจ ตั้งใจมากๆนะ ตั้งใจทำในสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณ เป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยค่ะ บางครั้งเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด คุณไม่ใช่คนพูดตรง คุณเป็นสายประนีประนอม อ่อนโยน อ่อนไหวง่าย ไม่ค่อยสนใจอะไร ปิดหูปิดตา มองข้ามเรื่อง ที่มันไม่เป็นเรื่องได้ ถึงต่อให้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ คุณก็ จัดการได้ แต่จะจัดการด้วยวิธีที่อ่อนโยน เป็นคนที่ช่างสังเกตค่ะ เป็นคนที่มีเงินนะคุณเนี่ย แล้วไม่มองว่าคุณเป็นคนที่ให้โอกาสผู้คนได้อะ คุณให้บางคนจนคุณรู้สึกแย่อะ เมย์พูดตรงๆเลยนะว่า คนที่เขามองคุณมาเนี่ย เขาแค่รู้สึกว่าบางครั้งคุณช่วยเหลือคนอื่นจนคุณเดือดร้อนอะ คุณดีเกินไปอะ <laughs> ชาวกองที่สาม คุณดีเกินไป ขอดูหน่อยค่ะ แล้วพลังงานทั้งหมดเนี้ย ทำให้ผู้คนเนี่ยเขารู้สึกยังไง คุณเป็นคนดีมากนะ ดีแบบดีเลยอะ ต่อให้คนอื่นจะร้ายกับคุณ คุณก็ไม่เป็นไร ปล่อยวาง ปล่อยเขาไป อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะได้กรรมของเขาเอง เราจะไม่ไปจองเวรจองกรรม อะไรประมาณเนี้ย <laughs> เขารักคุณนะ ไม่บอกเลย คือในโลกของเราอะค่ะ มันก็จะมีคนที่สนิทกับเรา หวังดีกับเรา ผู้คนส่วนใหญ่ ไม่ใช้คำว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่เขาเห็นคุณเนาะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดี เขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณมีเลย และเขาก็รู้สึกดีด้วยค่ะ เวลาที่ได้เจอคุณได้เห็นคุณ รู้สึกว่าบางครั้งเขาแค่รู้สึกว่า คุณอาจจะต้องมีกำแพงให้กับผู้คนบ้าง ไม่ว่าเขาอยากดูแลคุณเนี่ย ไม่รู้สึกว่าเขาอยากปกป้องคุณเนี่ยเขาอยากดูแลคุณให้เมย์ยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นเพื่อนสนิทของคุณอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากปกป้องคุณเขาอยากดูแลคุณเพราะเขารู้ว่าคุณดีเกินไป เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆและเวลาที่คุณเจอปัญหา หรือเวลาที่คุณโดนเอาเปรียบอ่ะเขาอยากปกป้องคุณเขาอยากดูแลคุณ เขาอยากที่จะ ไฟท์ แทนคุณเลยอะ ไม่รู้สึกว่าเขาอยากที่จะ จัดการปัญหานั้นแทนคุณเลยอะ อ่ะให้เมย์ยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นคุณโดนโกงเงิน เพื่อนก็อาจจะบอกว่าทำไมเธอไม่ไปทวงเขาทำไมเธอไม่แจ้งความอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะไปบุกบ้านแล้วอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเถอะเราก็คงทำอะไรเขาไม่ได้หรอก กรรมมันก็คงจะมีจริงอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เพื่อนคุณก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ต้องรอกรรมไหม <laughs> ประมาณเนี้ยค่ะมันไม่ต้องรอกรรมไหม เราไปบ้านมันได้นะอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าบางครั้งอ่ะเขาอยากดูแลคุณ อยากปกป้องคุณบางครั้งเขาโมโหแทนคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเข้มแข็งกว่านี้อ่ะ แต่เขาก็รู้สึกมีความสุขนะเขาอะรักคุณ เห็นใจคุณ และรู้สึกดี ที่เขาได้พบคุณเขาเข้าใจว่า คุณเป็นแบบนี้ คุณก็มีวิธีจัดการในแบบของคุณซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากเขาอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอะดูอ่อนโยนจังเลย ดูเป็นโลกทั้งใบให้กับผู้คน ดูจิตใจดี สิ่งที่คุณเป็นอะทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาก็ใจดีได้ไม่เหมือนคุณ คุณเป็นคนที่ เก่งในแบบของคุณ อ่อนโยนในแบบของคุณจัดการปัญหาในแบบของคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ปล่อยวางได้ โฟกัสที่ความสุข ซึ่งเขาเองเขาก็คงไม่เข้าใจหรอกว่า คุณทำได้อย่างไร แต่เขาก็เชื่อว่าคุณจะมีความสุขในเส้นทางของคุณในความเป็นคุณ บางครั้งเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขปัญหาของคุณหรือไม่เห็นด้วยกับความใจดีความอ่อนโยนของคุณ จนเขารู้สึกว่าเขาอยากดูแลคุณแทนเลยอะ พลังงานของคุณเนี่ยทำให้ผู้คนนะคะเขาซาบซึ้งถึงความใจดีความอ่อนโยนความมีเมตตาของคุณนะ แต่บางทีอะเขาก็อยากให้คุณดูแลตัวเองบ้าง ด้วยการตอบโต้บ้าง อย่าให้ใครมาเอาเปรียบ อย่าใจดีมากจนเกินไป อย่าเป็นคนดีมากจนเกินไปประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ เขารู้สึกแล้วเขาก็เป็นห่วงคุณ ไม่อยากให้คุณโดนเอาเปรียบ ไม่อยากให้คุณ เจอเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมอะ และยิ่งถ้าคุณมีเพื่อนเป็นเหมือนแบบชาวกองที่สองด้วยอะคนละขั้วเลย ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนหรือว่ามีคนรอบตัวที่ เหมือนชาวกองที่สองอะคุณจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงอยากให้คุณ เข้มแข็งหรือว่าอยากปกป้องคุณ พลังงานของชาวกองที่สามคุณดีมากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะคะ จิตใจดีมากๆเลยนะ แต่ว่าคนรอบข้างเขาอาจจะอยากให้คุณ เข้มแข็งกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าถามถึงพลังงานของคนที่ เขามองเห็นคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดี แวบแรกเลยอะเขาสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่น ความอ่อนโยนในใจของคุณนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pickacard ในหัวข้อ พลังงานของคุณในตอนนี้ส่งอะไรออกไปให้คนที่มองเห็นคุณนะคะ ถ้าคุณชอบพลังงานนี้ก็รับไว้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ